โดนัลด์ ทรัมป์พูดจริงทำจริง แล้วก็เซ็นเป็นที่เรียบร้อย ขึ้นอัตราภาษีศุลกากรนำเข้าเหล็กกับอลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น แต่เปิดช่องเพราะจะมีผล สี่ มีนาคม อะไรจะทิ้งช่วงห่างกันขนาดนั้นตั้งหนึ่งเดือน สไตล์โดนัลด์ ทรัมป์นะครับท่านผู้ชมครับ ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด โดนัลด์ ทรัมป์นะฮะ เมื่อคืนก็ได้ลงนามในคำสั่งบริหารภายใต้กฎหมายการขยายการค้าของสหรัฐของสหรัฐอเมริกานะครับ ภายใต้มาตรา สองสามสอง ของกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งมีอำนาจให้อำนาจประธานาธิบดีสหรัฐในการเซ็นนะฮะอนุมัติปรับขึ้นภาษีนำเข้า พูดง่ายภาษีภาษีศุลกากรนำเข้าเนี่ยนะครับ ทีนี้แกเซ็นลงไปก็หมายความว่าภาษีศุลกากรนำเข้าสินค้าเหล็กและอลูมิเนียมจะถูกปรับขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียมจากเดิมเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มีผลบังคับใช้ สี่ มีนาคมเป็นต้นไป และบังคับใช้กับทุกประเทศทั่วโลกเลยทีนี้นะครับ และก็ตามมาด้วยอะไรครับ แถมเซ็นยกเลิกข้อยกเว้นหรือมาตรการบรรเทาภาษีอากรต่างๆ ซึ่งเคยใช้กับประเทศคู่ค้ายักษ์ใหญ่สำคัญคือแคนาดา เม็กซิโก บราซิลนะครับ เช่นยกเลิกโควต้าปลอดภาษีอากรเหล็ก และก็อลูมิเนียมนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยทรัมป์เคยใช้มาตรการเนี้ยในตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐวาระที่หนึ่งตอนปี สองพันสิบแปด แล้วเขามีข้อยกเว้นตรงนี้ให้นะฮะ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงยุคโจไบเดนที่เป็นประธานาธิบดีเมื่อสี่ปีที่แล้ว และโจไบเดนก็เอาไอ้เจ้าโควต้าปราศจาก เครื่องปลอดภาษีอากรเนี่ยไปใช้กับทั้งอังกฤษญี่ปุ่นนะฮะ ปรากฏว่ายกเลิกหมดเลยนะครับในคืนที่ผ่านมาเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งนี้ก็คือประกาศเป็นทางการแล้ว หลังจากที่พูดบนเครื่องบิน Air Force One เมื่อวันอาทิตย์ว่าเขาจะทำและเขาก็ทำแล้วนะครับ ทีนี้ไม่เพียงแค่นี้นะฮะ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบอกว่ายังลงนามในคำสั่งอะไรอีกรู้ไหมครับ ปรับขึ้นอัตราภาษีใหม่กับเหล็กและอลูมิเนียมเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยฮะยังลงนามที่จะประกาศใช้มาตรการปรับปรุงมาตรฐานอเมริกาเหนือหรือว่า North American Standard นะครับ ไม่ใช่ American Standard เครื่องสุขภัณฑ์นะหมายถึง North American Standard เนี่ยนะฮะ ทีนี้ไอ้ตรงนี้คืออะไร โดนัลด์ ทรัมป์เขาแก้เกมเลยฮะเพราะว่ามักจะมีการส่ง สินค้าที่เป็นเหล็กจากจีน มาในรูปแบบที่เรียกกันว่า scrap หรือว่า shredded หรือออกมาเป็นเศษเหล็กเหล็กเศษเหล็กย่อยๆเนี่ยนะฮะ มักจะส่งเข้ามาผ่านแคนาดา หรือส่งผ่านเม็กซิโกแล้วเข้ามาในประเทศอเมริกานะครับทรัมป์ก็จัดเลยฮะว่าจะมีการประกาศใช้มาตรการปรับปรุงมาตรฐานอเมริกาเหนือ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใครนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมเมื่อเข้ามาในแผ่นดินของอเมริกานะครับจะต้องถูกแปลสภาพนำเข้าด้วยการหลอมละลายมันหมดซะ แล้วก็เทนะครับสำหรับเหล็ก ส่วนอลูมิเนียมก็จะแปลสภาพด้วยการหลอมละลายแล้วก็หล่อนะฮะทั้งหมดต้องทำในแผ่นดินอเมริกานะครับพอสมมตินำเข้ามาปั๊บผ่านศุลกากรปั๊บทำทุกอย่างให้หมดหลอมมันทั้งหมดเลย และออกมาเป็นในรูปแบบสินแร่หรือว่าสินสินสินอลูมิเนียมอะไรก็ได้เนี่ยนะครับเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะค่อยนำมาใช้ในอเมริกานะครับถามว่าทำไมต้องทำมาตรการอย่างนี้ ก็เพราะว่าต้องการที่จะสกัดการนำเข้าพวกประเภทเหล็กและอลูมิเนียมที่แปรรูปมาจากจีน แล้วเข้ามาในอเมริกานี่โอ้โหทรัมป์แกแบบ คือแกมัดหัวมัดหางนี่ฮะปิดช่องปิดปิดทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะก็เลยทำให้ตอนนี้ทุกคนก็เลยโอ้โหไม่เพียงแค่ขึ้นภาษีนะยังสกัดจีนด้วยอีกต่างหากนะครับและนอกจากนี้แล้วประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยยังสั่งการไปที่กรมศุลกากรและเจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตรวจตาสินค้านำเข้าส่งออกผ่านแนวชายแดนของอเมริกาซึ่งเชื่อมกับแคนาดาทางเหนือแล้วก็เชื่อมกับ เม็กซิโกทางภาคใต้นี่นะครับให้มีการคุมเข้มติดตามแล้วก็จับกุมด้วยสำหรับประเทศไหนก็แล้วแต่ที่มีการแจ้งนำเข้าสินค้าทั้งเหล็กและอลูมิเนียมโดยการอาศัยการตีความและทำให้หลบเลี่ยงภาษีใหม่ที่ทรัมป์ประกาศขึ้นนี่ เรียกว่าครบทุกเม็ดฮะเนี่ยทรัมป์จะจัดครบทุกเม็ดเลยนะฮะดังนั้นด้วยการประกาศอย่างนี้เองเนี่ยนะครับถึงได้บอกว่ามีผลทันทีไหม ดูแนวของทรัมป์นะฮะ เขาบอกว่ามีผลสี่มีนาคม วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะสิบเอ็ดกุมภาพันธ์วันเหลืออีกเท่าไหร่ฮะประมาณสามสัปดาห์หน่อยๆทุกครั้งของการประกาศจะมีช่องว่างและสุญญากาศนะฮะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาประกาศไปแล้วเนี่ยกับ เรียกว่าคู่ค้าใหญ่อันดับหนึ่งหนึ่งของต้นเนี่ยนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับแคนาดาเม็กซิโกแต่ ซื้อเวลาอีกสามสิบวันจำได้ใช่ไหม ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สี่กุมภาพันธ์และไม่มีการเจรจาคือจีนเป็นที่เรียบร้อยและจีนก็โต้กลับมาว่าจะขึ้นสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในพวกสินค้าพลังงานที่นำเข้าจากอเมริกาแต่มีผลวันไหนวันนี้สิบกุมภาพันธ์ เนี่ยวันนี้สิบกุมภาพันธ์เพราะจีนก็เล่นสไตล์โดนัลด์ทรัมป์ใช่มีผลนี่แต่รอคุยกันไหมแต่ทรัมป์บอกไม่คุย ไม่จำเป็นต้องคุยไม่รีบจะคุยอ้าวก็แสดงว่านี่คือคู่ประเทศที่ใช้ภาษีมีผลเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการแล้วก็วันนี้ก็คือเราเดินทางกันมาถึงวันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เพราะสิ่งที่จีนให้โอกาสอเมริกาว่าจะต้องคุยกันจนถึงสิบกุมภาพันธ์เป็นอันว่าฟาวเห็นไหมฮะแล้วก็เป็นไงฮะ พอสิบกุมภาพันธ์แสดงว่าตอนนี้สินค้าที่นำเข้าจากอเมริกาเข้าจีนในแง่ของพลังงานเนี่ยจะถูกเก็บภาษีขึ้นเท่าไหร่ฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถูกไหมครับและมีผลแล้ว ก็จะด้วยบังเอิญอะไรก็แล้วแต่เมื่อคืนทรัมป์ก็เซ็นตัวนี้ นะฮะว่าเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเหล็กอลูมิเนียมจากทั่วทุกมุมโลกเลยไม่จำเป็นต้องบอกว่าเป็นคู่ค้าใหญ่ๆสำคัญก็คือแค่แคนาดาบราซิลเม็กซิโกจีนก็เป็นผู้ที่ส่งออกเหล็กเข้ามาในอเมริกาเหมือนกันเห็นไหมฮะโอ้แสดงว่าจากนี้ไปนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ความมันในเรื่องของภาษีสงครามการค้า สองจุดศูนย์ ของทรัมป์ระเบิดเถิดเทิงขึ้นมาอย่างแน่นอนแล้วนะฮะและจะเห็นครับว่าการตอบโต้มันจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนต้องดูปฏิกิริยาการตอบกลับหรือโต้กลับในขณะเดียวกันทรัมป์เปิดช่องนี้ถึงสี่มีนาคมนะฮะก็จะดูครับว่าประเทศใหญ่ๆประเทศไหนจะคุยกับผมบ้างหมายถึงทรัมป์ไม่ต้องคุยกับผมนะครับนะฮะเออเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะในที่สุดเนี่ย ต้นทุนทางการเงินต้นทุนของสินค้าต่างๆมันจะกลับมาสูงอย่างแน่นอนนะครับนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของทองคำกันนะครับ